มันต้องเอาดึงธูปออกก่อนหรือเปล่า
ไม่ถ้าดึงออกแล้วมันติดยากอะเธอ
เอาเทียนนี่ที่จุดน่ะ <laughs> เอาเทียนดึงเทียนออกเลยจุดก่อนก็ได้เออ
ได้แล้ว
ไม่มี
ได้
ได้ได้
ไม่ติด นี่ไงติดแล้ว
ไงลอยก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดิ โอ้ยตกใจหมดเลย
ถ่ายดิ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
น่ารักจังเลย
มันกระเด็นโดนเราไหม
ได้ไหม ได้โอเค
ได้ได้ได้
เอามา
หืม
ตัวเล็ก
เฮ้ย
ไปเราเลยนะ นี่น้องกัน จริงเหรอ
เฮ้ย
เราตั้งนานดูดิ
อ่ะ
ดู
ถือถือ
สองดอก
ถือกล่อง
ระวังเลยคนล้มเยอะมากเลยเขาล้มมันลื่นไงเขาล้มเยอะมากเลย
เขาลอย
ระวังนะ นิกไม่เชียร์ไม่ระวังเลยปกติเลยอะเซ็งก่อนเราค่อยๆเรามาเราแบบจุดๆ
เอาให้เจียมเด้อไอ้นะ ลงน้ำเหรอ
เขาตกน้ำกันเยอะมาก
ชัดไหม ชัดไหม
ไกลเบิร์นเลยมึงไกลตี
แล้วทูบดอกเราอะ
อันนี้ซื้อที่ไหนเหรอนี่นะ
นี่สิบบาท
วุ่นวายมาก
แล้วทำไมไม่ซื้อกระทงอ่ะ ไปแล้ว อ้าวไปแล้วงั้นบอกให้รอให้รอทำไม เธอไม่เชื่อหรอกเรามาก่อน นี่มันยังกระติดอยู่เลย มันติดยากอย่างเงี้ย อันนี้มันต้องกอมันด้วยมันไม่เป็นอะไร มันแค่ พุ่งๆเฉยๆ ถ่ายรูปให้หน่อย ใส่ตังค์ใส่ตังค์ยี่สิบบาทได้ไหม เอาจับเอาตังค์
นิกตะลื่นได้นิกระวังได้
ตังค่ารถมีร้อยหนึ่งเลย ไหนตังค์โอ้เลยตังค์ยี่สิบบาท
ถ้าใส่เหรียญใช่ไหมมีสิบบาท เดี๋ยวแม่ไปรอเรียนนั่นนะเก้าบาท เราจะ
วุ่นวายมาก
ลอยแล้วบอก คือนาบูด
ลอยแล้ว
ไปยัง หยอกหยอก เออนี่นี่ใส่ตรงต้นไม้
เอาออกเก้าบาท คือปิดแต่นะหรือว่าถ้วย
เลยปิดนะนะ
ดอกดอกดอกอันนี้เราไม่ไม่ใส่อีกด้วยเหรอตอนที่เราลอยไปอ่ะไม่ใส่แล้วเหรอ ตอนที่เราลอยไปอ่ะ ใส่ด้วยเหรอ ไปแล้ว เอาเร็ว
แค่บาทไหมอ่ะ
สามสิบห้าบาทนะ
ทำไมต้องใส่ห้าบาทด้วย ใส่เก้าสิ
ใส่เท่าไรก็ใส่ไป ห้าบาทสิบบาท
อ่ะนิกไม่ต้องอาย อ่ะอ่ะโอ้ยวุ่นวายเธอเด็ก
ใช่ไหม
ก็ยะเยอะนี่เอ้ย
ไปยังสิบบาทไปยังสิบบาทครับ
ถ่ายตอนในวิดีโอลูกเจ้าเนี่ย
อันนี้บอก
อืม
บ่ได้ปิดบอก
ถ้าปิดเจ้าก็สต็อปวันนี้
บ่ได้ปิดท้ายยาวเลยแม่นบ่
นิกลื่นนะนิก
ท้ายท้ายยาวเลยบ่
ระวังลื่นนะ บอกพี่เขาด้วยนะ โอ้ยไปแล้ว
ดูสิ ระวังนะ ดูด้วย ไปเขาไปนั่งคิมหาดปะ ไปไหน
ลอยได้นะจ๊ะ